ช้ามื้อนี้พี่สาวคนโตก็คิดอยากกินโอวัลตินอุ่นๆแต่ว่าบ่ได้อุ่นหลายดอกออกไปทางเย็นพู้นล่ะนางวางในหูบ่หนูไม่กินนะร้อนๆว่าซั่นโอ้ย <laughs> แล้วพ่อเพิ่นก็บอกว่าให้ส่งกาแฟมาให้แน่เพราะเพิ่นเอาลูกอยู่แล้วเบิ่งลูกเนี่ยนี่อยากกินโอวัลตินกับกาแฟนำพ่อกับเอื้อยตินะซุมื้อนี้ซาวเอานั่นเอานี่นำคนเป็นเป็นได้หญิงบ่ได้ดังใจก็ฮ้องก็ให้แหม <laughs> จากนั้นรถรับส่งก็มาแล้วค่ะพี่มิวก็เตรียมตัวคือรถรับส่งไปโรงเรียนแล้วนั่นหญิงฉันว่าแล้วตัวมื้อวานใส่ส่งขาสั้นไปถือคู่คอมเพลนค่ะตกมามื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเต็มยศค่ะ <laughs> แล้วบัดนี้ก่อนสิไปเพิ่นก็กอดบักหอมน้องเด้ก็เลยวางได้หูบ่โตตุ่นเย็นนี้เจอกันนะเราว่าซั่นว่าแหมฟ้าวมาแล้วก็ฟ้าวไปเล่นนำหมู่ปันสิมาเบิ่งน้องอันหญิงอย่าว่าจังซั่นจังซี่เถาะมื้อเช้าฉันคือเห็นแม่ย่าฉันนั่งยองใบยานางอยู่ว่ะแล้วเราก็บอกก่อนแก้วก่อนข้ามว่ามื้อนี้แม่สิซุปหน่อไม้เอาไงกับเขาคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้คือเป็นลาบหมูกับต้มหมูเอา <laughs> ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะโอ้ยยายแม่ย่าเจ้าเฮ็ดอีหยังให้กินให้เจ้าก็กินโลดเอาก็จังว่าก็ฉันคิดว่าสิได้กินซุปหน่อไม้เนาะแม่นแม่ย่าฉันเฮ็ดอีหยังน่ะฉันว่าแซ่บเบิดล่ะเพราะว่าหยังติเราเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บอีหลีได้หญิงแซ่บบักคักเลยต้องย่องเด้เพราะว่าครั้งหน้าเราสิบ่เฮ็ดสู่กินอีก <laughs> และนี่ขอบคุณอีกหนึ่งรีวิวเด้อครีมใช้ดีมากค่ะปกติผู้ชายจะเป็นคนแพ้ครีมทุกตัวพอมาลองใช้ครีมตัวนี้หน้าดีขึ้นมากแล้วก็ไม่แพ้ด้วยหน้าขาวใสด้วยเคยซื้อครีมแพงๆแบบว่า สามสี่ พันก็มาใช้ก็แพ้เหมือนเดิมพอมาใช้ครีมคุณแม่แค่นั้นแหละผู้ชายหน้าขาวใสขึ้นอุ้ยดีใจบักคักเลยค่ะบอกแล้วค่ะผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาตอนนี้นะลูกค้าเป็นผู้ชายนะหลายแห้งยิ่งแบบว่าพวกพี่ตำรวจพี่ทหารนะหญิงพากันมาซื้อผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของฉันไปใส่เป็นชุดเป็นเซตเลยเด้อผู้ชายก็ใช้ดีเด้อค่ะสิบอกให้ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ว่าถ้าจะได้ไปทางก็ไปที่ตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยและนี่หลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่ก็เลยมาหอบมาอุ้มโตตุ้นค่ะอันตอนนี้ก็หกเดือนแล้วได้ลูกปานใดสินั่งก็มีแต่บ่อยากนั่งได้หญิงมีแต่อยากยืนมีแต่อยากไปอย่างเดียวอยากย่างจังซี่แหมโอ้ยจะมันอยากลัดขั้นตอนมื้อนี้ระบบขับถ่ายเพิ่นก็ดีดีได้ตัวตุ้นนะลุกมาขี่ทุกตีห้าทุกเช้าได้ยามมื้อเช้า <laughs> หลังจากนั้นก็พากันถิ่มตัวตุ้นไว้นำแม่ย่าค่ะเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิไปทำธุระไปทำธุระอยู่ไสวะติก็สิเข้าไปในอำเภอกุมภาวาปียายเจ้าไปกุมภาวาปีเฮ็ดหยังเจ้าอยู่อำเภอเขาสวนกวางบ่แม่นบ่เอากับเขาสวนกวางมันบ่ได้มีธนาคารหลากหลายคือกุมภาวาปีมื้อนี้ฉันสิไปทำธุรกรรมอยู่ธนาคารไปหยังวะติไปหากู้ธนาคารจัก สองสาม ล้านบู๊ยบ่ได้เบิ่งเจ้าของธนาคารคือสิให้กู้หลายปานนั้น <laughs> แล้วสาขาธนาคารที่พวกฉันสิมามื้อนี้ก็คือไทยพาณิชย์กุมภาวาปีแม่นบ่ก็เบิ่งว่าในแมปมันมีหญิงพอตามมาฮอดตลาดกุมภาวาปีบ่มีค่ะเขาย้ายหนีแล้วพอตามมาฮอดหน้าตลาดแม่นบ่ จี พี เอส มันก็บอกว่าจุดหมายของคุณอยู่ทางขวาหันไปมันบ่แม่นค่ะมันเป็นร้านอีหยังก็บ่รู้ <laughs> จากนั้นเฮาก็เปลี่ยนแผนบ่เฮ็ดธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ก็เลยสิไปเฮ็ดธนาคารกสิกรไทยเฮาก็เลยสิไปเปิดไปปริ้นเอกสารใหม่ซะนั่นล่ะหลังจากนั้นก็มาฮอดแล้วค่ะจุดมุ่งหมายของเฮาโกบกม่วง <laughs> หยอกๆบ่แม่นค่ะธนาคารกสิกรนั่นล่ะมื้อนี้เฮาสิมาทำธุรกรรมอีหยังว่าติเฮาก็สิมาทำการเปิดบัญชีค่ะเพราะว่าหยังติตอนนี้เด้อหญิงฉันสิบอกข่าวดีพวกฉันมีบริษัทน้อยๆเป็นของเจ้าของแล้วเด้เย่เย่เย่ดีใจนำดุดดิวบ่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ฉันกับไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำก็สิเปิดเป็นบริษัทน้อยๆของเฮานั่นล่ะแล้ววันนี้เราก็จะมาทำการเปิดบัญชีบริษัทจ้าแล้วความอุจุอาจารย์ของพวกฉันแม่นบ่หญิงมาฮอดหญิงเอ้ยปิ่นเอกสารมาก็บ่ครบค่ะโทรหาพี่ย่าสนั่นหวั่นไหวพักไวพักไวแต่อย่าหัวแต่อย่าหัวแต่ก็บ่ต้องห่วงจ้าเฮามีหน่วย support ที่ดีก็คือพี่ย่าพี่ย่าสิซอยเรื่องเอกสารฉันได้บ่หลายเลยหลังจากเขาไปทำธุรกรรมอยู่ในธนาคารประมาณเบิดมือหยอกๆค่ะไปประมาณสองชั่วโมงนี่ละแล้วแล้วค่ะ ตอนนี้เฮามีบริษัทเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วถ้าไปเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับเอกสารนะหญิงฉันคือจังคนแบบว่าพวกเธอหูจักบ่คนปึกๆแล้วมันใส่สมองน่ะออกมาก็สงาบสะเงยหิวตัวบัดนี้มาเห็นเขาขายข้าวปิ้งกับนี่อันมันปิ้งนี่อยู่หน้าธนาคารฟ้าวแล่นตามเอาค่ะ <laughs> ไอ้ก่อนแก้วก่อนคำของพวกเธอวางได้หูบ่ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อสิไปซื้อแนวกินกินข้าวอยู่เด้อย่าฟ้าวซื้อหลายเด้อว่าซั่นว่า <laughs> ดีนะเขาห้ามไว้กะซั่นนี่เมาเป็นร้อยเด้นะขลาดกัดเข้าไปคำนึงไอ้ก่อนแก้วก่อนคำวางได้หูบ่อุ้ยสมน้ำหน้าเด้ฮ้อนว่าซั่นว่าระหว่างทางนั่งรถสิกลับบ้านแม่นบ่ก็โทรหาแม่ย่าค่ะสิกินข้าวกับหยังก็ได้ลงความเห็นว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวคือเก่าก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บร้านหลายๆก็คือเก่าค่ะบ้านคำปะกอที่ฉันบอกไปว่าสามสิบบาทหลายคนก็บ่อยากเสียได้หญิงเพราะว่ามันได้หลายเออมันได้หลายอีหลีมันสามสิบบาทอีหลีบ่ได้หลายซื่อๆแซ่บพร้อมค่ะฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำไปซื้อนี่สามถ้วยนี่สุดท้ายแล้วได้นี่เพราะว่าเราบอกวางได้หูบ่สิปรุงหม้อแล้วมันเบิดแล้วพะนะปาดสู่ขนาดบ่ายโมงได้นี่ยังเบิดแล้วเอาจริงๆเด้อก๋วยเตี๋ยวก้นหม้อเนาะมันสิออกไปทางเข้มแน่ได้หญิงแต่ว่าบ่ได้เข้มปานใดดอกก็รสชาติกลมกล่อมนั่นล่ะแต่ว่าอย่าขลาดเผลอใส่น้ำปลากะซั่นนะมันสิเข้มทันทีเลยค่ะ หลายคนก็สิถามมาอีกแม่นบ่ยายเจ้าเปิดบริษัทนี่เปิดเฮ็ดธุรกิจอีหยังเอาจริงๆเด้อธุรกิจออนไลน์นี่ล่ะทำทุกอย่างทุกสิ่งค่ะที่ได้เงินเกี่ยวกับออนไลน์แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เงินที่ถูกกฎหมายแล้วก็ซุ่มที่ทักมาโปรโมทเว็บพนอกพานั่นโปรโมทกงโปรโมทเกมบ่ต้องทักมาค่ะฉันบ่รับเด็ดขาดถามว่าธุรกิจตั้งอยู่ไสว่าติก็ตั้งอยู่นี่ล่ะค่ะตั้งอยู่บ้านอยู่เฮียนเฮานี่ล่ะค่ะก็นี่เด้รองประธานเพราะว่าประธานไปเรียนซัมเมอร์ <laughs>